นักวิเคราะห์คาด iPhone 13 Series จะขายดี เพราะ HUAWEI โดนสหรัฐอเมริกาแบน นักวิเคราะห์คาด iPhone 13 Series จะขายดี เพราะ HUAWEI โดนสหรัฐอเมริกาแบน ล่าสุดทางมิชิคัวนักวิเคราะห์ขาประจำของ Apple ได้ออกมารายงานสำหรับนักลงทุนฉบับล่าสุด คาดการณ์ว่า iPhone 13 ของทาง Apple มียอดส่งมอบที่แข็งแกร่ง เนื่องจากคู่แข่งอย่าง HUAWEI โดนโทษแบนในสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ และทางมิชิโกยังเชื่อว่า Apple จะมียอดขาย iPhone ที่สูงขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงในปี 2021 นะครับ แต่ยังส่งผลไปถึงปีหน้าด้วยครับ โดยคาดว่าจะมียอดส่งมอบเครื่องสูงขึ้น 230 ถึง 240 ล้านเครื่อง ถึง 250 ถึง 260 ล้านเครื่อง ในช่วงปี 2021 และปี 2022 ซึ่งในปี 2020 ได้มียอดส่งมอบที่ 195 ล้านเครื่องครับ และส่วนแบ่งทางการตลาดทั่วโลกในสินค้าสมาร์ทโฟนของ HUAWEI ก็ลดลง นับตั้งแต่ถูกจัดอยู่ใน Entity List ของทางสหรัฐอเมริกาครับ ส่งผลให้ถูกแบนห้ามทำธุรกิจกับบริษัทในสหรัฐ และยังสร้างปัญหาในการทำธุรกิจสมาร์ทโฟน และธุรกิจเครือข่ายให้กับแบรนด์จีน โดยที่บริษัทที่มีส่วนแบ่งตลาด 17% ในไตรมาสที่ 1 ของปี 2020 ก็มีสัดส่วนลดลงเหลือเพียง 4% ในไตรมาสที่ 1 ของปี 2021 ครับ ซึ่งในช่วงครึ่งหลังของปี 2021 ทางมิชิคัวคาดว่า iPhone มีส่วนแบ่งในตลาดระดับ High-End เพิ่มขึ้น โดยมีปัจจัยจากการอัปเกรดสเปค และการที่สหรัฐอเมริกาแบน HUAWEI โดยคาดว่าจะมียอดส่งมอบสูงถึง 88 ล้านเครื่อง เมื่อเทียบกับ 75 ล้านเครื่อง เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2020 ครับ ส่วนในปีนี้คาดว่า Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ถึง 4 รุ่น โดยมีรอยบากหน้าจอที่บางลงกล้องที่อัปเกรดขึ้น มีหน้าจอที่มีค่า refresh rate 120 Hz และใช้ CPU อย่าง Apple A15 อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ